ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ อาคารหลบภัยสึนามินะครับผม ตอนนี้ เราเห็นอยู่ข้างทางเข้ามาดูก่อนว่าบรรยากาศ อันนี้มีหมา มีน้องหมาอยู่นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลย แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้กลัวหมาครับ อันนี้จะเป็นอาคารสูงนะครับสำหรับ คนที่มาหลบภัย ดูสภาพบรรยากาศ อันนี้มันพร้อมใช้งานหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้คือพังหรือเปล่าวะ มีขยะ มีแตก น้ำซึม นี่คือห้องน้ำ โอ้ยเสียดายอะ อุ้ยตกใจ นี่ก็คือพังไปแล้วนะครับ คือร้อนมากตอนนี้ อ๋อ มันจะพร้อมใช้งานไหมเนี่ย นี่คือที่บ้านน้ำเค็มนะครับทุกคน ผมว่าวิวมันต้องสวย ผมก็เลยคิดว่า ขอเดินขึ้นมาดู ว้าว อันนี้อนามัย อันนั้นทางไปทะเลนะครับ ขอแวะขึ้นมาดูครับ เฮ้ยมันสูงใช้ได้เลยนะ คือไอเดียดีนะครับในการทำเป็น จุด หลบภัย บริเวณรอบๆนี้ นะครับอย่างน้อยก็มีทางรอดนะ มี โห นี่คือสูงใช้ได้ อันนี้คือพังใช่ไหม ทำไมเป็นสภาพอย่างเงี้ย มูลนิธิ อ๋อ อันนี้น่าจะใช้การ ได้แค่เดินขึ้นมาดูครับ หมายถึงว่าเดินขึ้นมา หลบภัย แต่ ข้าวของเครื่องใช้อย่างอื่นก็คือ พังไปหมดแล้ว ห้องน้ำพัง ร้อน แต่ไอเดียดีนะครับ คือทำสูงได้ ความสูงใช้ได้เลย น้องหมาก็ยังเห่าผมอยู่นะครับ โครงสร้างดีนะครับผมว่า แข็งแรงเลยแหละ แต่ที่เหลือคือพังหมดแล้วระบบไฟฟ้า เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนพร้อมกับหมา แยกเขี้ยวใส่กูแล้ว ตัวนี้ก็เห่าเหลือเกิน จุดปลอดคลื่นสึนามินะครับ โอเค